เมื่อเราหน้าเหมือนคนดังแล้วเราใช้หน้าตาของเราหาเงินแบบนี้มันจะถูกหรือผิดกันนะเชิญรับชมได้ในคลิปเลยนะครับ เป็นไวรัลเลยนะครับผมเมื่อเมืองไทยนะครับผมมีโรเซ่เป็นของตัวเองนะฮะ
โอ้โห
อ่านั่นก็คือน้องแพรพลอยนะครับผมสาวน้อยที่หลายคนมองว่าละม้ายคล้ายกับโรเซ่เหมือนหลุดออกมาเลยใช่ไหมครับ
เออที่ว่ามันมีเขาถ่ายใน TikTok ใช่ไหมมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเข้าไปเจอปุ๊บเฮ้ย
ใช่ใช่ โรเซ่หนีทัวร์
เออหนีทัวร์หนีทัวร์
มาเที่ยวเมืองไทย
หนีคอนเสิร์ต <laughs> มาเที่ยวไทย
ใช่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 
โอ้หลังจากนั้นก็เลยมีคนออกมาคอมเมนต์เลยว่า
เออ
เอ้ยหน้าเหมือนกันนะคนออกมาแรกๆเขาก็ชมสักพักหนึ่งจะมีเป็นแฟนคลับของโรเซ่ใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นเมนเป็นเมนโรเซ่แบล็คพิงค์เออ
อ่าเขาออกมาว่า อ๋อเขาเรียกว่าเมนใช่ไหมเอาเขาว่าไงเขาว่าไง
โดยทวิตต้นทางได้ระบุว่าไม่รู้เจ้าตัวได้เงินหรือเปล่านะแต่ทั้งแบรนด์ทั้งร้านค้าก็พยายามพาคนที่มี image คล้ายกับศิลปินเนี่ยมาสร้างกระแสหากินกับชื่อเสียงของศิลปินจริงๆทำไมต้องติดแท็กโรเซ่ถ้าได้จะเอามาใช้สร้างกระแสหรือเปล่าอืม
อืมแล้วได้มีผู้แชร์ออกไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน ครั้ง
โอ้โหแชร์เยอะขนาดนี้มันไม่ธรรมดา
แล้วก็คอมเมนต์วิจารณ์กันแบบสนั่นหวั่นไหวเลย
เออ ทัวร์ลงกันสนั่นเลยแหละ
โหรถทัวร์
รถทัวร์รถทัวร์นี่ไม่ว่างคิวนะ
คิวไม่ว่างคนนึง
สมบัติทัวร์แน่นอน
คนนึงพยายามแค่ไหนกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ดังขนาดนี้ความสามารถด้วยแต่อีกคนแค่หน้าเหมือนมีงานเข้ามาพี่หัวอกของเมนโรเซ่อยากรู้ว่าชีอ่ะ
อ่ะ ทำไมทำไมชี้ทำไม
ทำไมทำไม
ชี้ทำไม
ทำไม
รอรออยู่เนี่ยรออยู่ลงมา
อยากรู้ว่าใครชอบชี
อ๋
บ้าง
อ
<laughs> รอดูที่มึงจะออกยังไง
อ่าแต่ที่แน่ๆนะคนที่ชอบนะก็คือร้านค้าขายของสินค้าต่างๆเข้าแบรนด์เสื้อผ้าก็เข้าเพราะว่าหน้าละไม้และคล้ายแล้วก็เหมือนค่าตัวก็ถูกกว่า มองตามหลักเศรษฐศาสตร์และหลักเศรษฐกิจก็ประมาณนี้เลย
อืมแล้วแล้วคนที่ออกมาเห็นใจบ้างอ่ะมีไหม
เอ่อก็มีนะก็มีนะ
อ่าเขาก็บอกว่าเจ้าของช่องอ่ะอย่าคิดมากนะครับต่างคนก็ต่างความคิดเป็นธรรมดาของคนสวยอยู่แล้วสำหรับ
ว่า
เออ
ผมเนี่ยพี่น่ารักในแบบของพี่นะครับไม่เหมือนใครทั้งสิ้นอ่า
อืมหล่อไป
เราเคยเจอเธอที่ที่มอเธอเธอตัวจริงน่ารักมากอย่าไปสนคนที่ไม่รู้จักเราจริงๆแค่คนที่ให้กำลังใจและเข้าใจเราจะดีกว่าสู้ๆนะ
มอเออ อ่ะโอเคสุดท้ายแล้ว
แล้วก็จะมีคนบอกว่าอย่าคิดมากด้วยมึง
ยังแวะไปเรื่องนั้นอีกนะเดี๋ยวคุณวูดดี้ก็กำหมัดหรอก
เอ้าสุดท้ายอะไร
สุดท้ายก็จะบอกว่าคนเรานี่นะหน้าเหมือนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะมีโรเซ่เมืองไทยนะเมื่อก่อนประเทศไทยเรานี้มีสภาโจ๊กเลยนะ บอกเอาไว้เผื่อไม่มีใครเผื่อคนยังไม่รู้
อ๋อ สภาโจ๊ก เออพี่ศรีก็ไม่เห็นไปร้องเรียนเลยตอนนั้นสภาโจ๊ก
<laughs> พี่ตีอยู่เปล่า
โอ้โยพี่ศรี
อ๋ออยู่เหรอเออ
ยังนึกไม่ออกตอนนั้นแล้วแล้วมีใครที่บอกว่ารับงานซ้อนได้อ่ะ
อ๋อกิจทีเมนดาวกับน้องไทเกอร์ครับผมหน้าตาเหมือนกันมากเลยตอนนั้นกิจทีเมนดาวเขาบอกว่ารถติด
เออ
เขาบอกว่ารถติดไฟแดงมาเลยลงโพส story มาเลยปุ๊บแล้วก็แล้วก็ทำทำไงเขาก็โทรหาน้องไทเกอร์มารับงานเพลงเลย
ทำไง อ๋ออันนั้นอยู่ใกล้ๆพอดีเหรอโอ้ง่ายไปเฮ้ยแล้วเจ้าของงานเขาไม่ว่าวะ
ครับ โอ้เขาปิดว่าเขาปิดปากแหละแต่ก็เดินเข้าไปรับแหละ
ปิดปากหมายถึงยังไงเขาเอามือปิดปากนี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาปิดปากหรือเขาแค่เดินไปรับรางวัล
เขาใส่แมสแล้วเขาแค่เดินไปรับแทนใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้เจ้าของงานรู้แล้วทำไงอ่ะ
อืมเพราะว่า
ก็โอเคไง
โอเคผ่านไปแล้วโอเค
เออซึ่งเหตุการณ์นี้นะก็มีเต็มหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพี่ตูนบอดี้สแลมกับเงาเสียงของเขา
เออ
แล้วก็จะมีพี่เสก
ใช่
มีอูอีกเยอะแยะเลยนะที่ว่าเป็นดาราและศิลปินที่ทุกวันนี้กว่าจะไต่เต้ามาได้นะก็จะมีตัวที่แบบเหมือนกับงานก๊อปเกรดเอนะครับผม
อืม
เออ
พี่พี่ประยุทธ์ก็มีนะ
ใช่ลุงตู่นี่ก็มีพูดไปเลยลุงตู่ลุงข้างบ้านกูเนี่ย อาจารย์แดงก็มีอาจารย์ อาจารย์แดงก็มีอ่ามีเรามีสองนะ double เลย
อย่าง
double
อย่างพวกดาราที่หน้าเหมือนกันก็มีใช่ไหม
ใช่
อ้ำมิ้นมิน
อ่า
เอ่อหน้าก็เหมือนกันหญิง หญิงรัฐากับไอ้ลิลิสไอ้ติติชา
อ่า
อ่ะอันนั้นก็หน้าเหมือนกันเอ่อดาริสากับมิวก็หน้าเหมือนกันยาย่ากับแพทริเซียก็หน้าเหมือนกัน
อ่ะโอเค
แล้วคือบางคนถ้าเกิดพอหน้าเหมือนกันที่เป็นดาราหน้าเหมือนกันแล้วยังไงอ่ะ
ก็ก็เหมือนยังไง
เออไม่จะมีใครมาค่อนขอดไหมก็อย่าไปคิดมากเพราะว่าเขาแค่หน้าเหมือนกันเสร็จแล้วเขาทำอาชีพเสริมเขาเสริมอะไรเขาเสริมตรงที่ชื่อเสียงของดาราคนนั้นจะมองมุมหนึ่งอย่างที่แฟนเมนของโรเซ่บอกว่า ไปใช้ชื่อเขาทำไมอะไรอย่างนั้นน่ะ
ครับไม่ใช่โรซี่
มองมุมนั้นก็ก็เป็นสิทธิ์แต่
ก็พิเศษก็พิเศษ
แต่ว่าสามารถที่จะบอกได้เลยว่าเขาก็คือหนึ่งในแฟนคลับของโรเซ่นะถ้าไม่ไม่อย่างนั้นเขาจะทำตัวให้เหมือนในตอนเริ่มต้นทำไม
เพราะเขารักไงรักถึงทำ
เออรักแต่ทีนี้ไอ้คนที่เห็นหน้าเหมือนน่ะเขาก็มาทักพอมาทักอ่ะเพราะว่าในในตัวเขาเองนะไอ้ไอ้ในในเฟซเขาหรือว่าใน TikTok เขาอ่ะเขายังไม่มีแฮชแท็กโรเซ่ไม่เคยอ้างถึงเลยนะเพราะว่าของเขาเองอ่ะไปตรวจดูมาแล้วไม่มี
ครับ อ๋อไปตรวจแล้ว
เขาไม่อ้างมีแต่ว่าพวกคนที่เอาไปไปแคปชั่นเอาไปรีวิวอ่ะเอาไปอ้างถึง
รีวิวอ่า อืม
อ่าเพราะตัวเขาเองเขาเขาไม่มีทำอย่างนั้น
เพราะว่าตัวเขาเองนะครับผมเขาใช้อินสตาแกรมแพรพลอยใช่ไหมแพรพลอยอ่ามียอดผู้ติดตามประมาณ
เออใช่
แปดพัน กว่าคนเอง
เออเขาก็เพิ่งเริ่มต้นไง
อืมแต่ว่ายอดในผู้ติดตามใน TikTok เนี่ยนะสองแสนแล้ว
อ่าอันนั้นก็เยอะหน่อยเพราะว่าเขาคงทำ TikTok มาก่อน
อ่าเพราะว่ามีคนเห็นแล้ว โรเซ่เมืองไทยไงโรเซ่เมืองไทยเออ
เออก็ ก็เริ่มดังก็ไม่เป็นไรเหมือนกับยิ่งยิ่งหนุนให้โรเซ่ดังมากขึ้น
ใช่เพราะโรเซ่นี่นะครับผมชื่อจริงเขาชื่อพักแซยอง
อ่า
ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดขออภัยด้วยนะผมว่าอาจจะโดนเมนโรเซ่ถล่มก็ได้นะครับผม
เดี๋ยวเฟรมทวิตก็ไม่พอใจสิ่งนี้
อ่าเขาเนี่ยครับผมอยู่ไอออกแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์อยู่ที่ออกแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์
เออเออ
เออเห็นไหมเห็นเราแอบจะลงได้สุดยอดเลย
แล้วพ่อแม่เขาเป็นเกาหลีแท้ๆไหม
แท้ครับ
ใช่ใช่ใช่ประเทศ
อ่าอ่าอ่า
อืมชื่อโรเซ่ไม่มาจากเขาอยู่นิวซีแลนด์นะครับ
ต้องบอกเลยว่า โรเซ่เนี่ยเป็นคนที่ดังมากๆเลยนะ
ใช่ใช่
เออ
อืม
อืม ดังขนาดไหนอ่ะ
อืม
ยังอุตส่าห์แวะมาอีกนะเออเออ
ถามจนกูงง
โอเคโอเคสุดท้ายแล้วเออสุดท้ายเลยสุดท้ายนะครับผมไม่ว่า
สรุปแล้วอ่าสรุปเลย
หน้าเราจะเหมือนใคร หรือใครจะเหมือนหน้าเรา สุดท้ายก็อยู่ที่ตัวเราว่าตัวเราเหมือนคนอื่นหรือเปล่า หรือตัวเราเป็นตัวของเราเอง อืม
คือการที่เขาหน้าเหมือนเสร็จแล้วก็ยังมีคนมาดูมาชื่นชมถึงจะมีติดแฮชแท็กแล้วก็มีการรีวิวถ้ารีวิวปุ๊บแล้วก็ยังมีคนดูอยู่แสดงว่าก็ยังมีคนชื่นชอบถึงถึงจะชื่นชอบเหมือนกับเป็นเงาโรเซ่แต่เขารู้สึกว่าเขาไปสัมผัสได้ใกล้ๆไงเหมือนกับว่า
มีตัวตนอยู่ใกล้
เป็นเป็นสาขาของโรเซ่กันแล้วกัน
ใช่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 
ใช่ไหมอยู่เมืองไทยได้ถ่ายรูปได้ผ่าน
นี่อะไรอะไร
ๆเออ
เวลาเขาเขาถ่ายรูปเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเป็นโรเซ่เท่ากับว่าเขาก็ชื่นชมโรเซ่อยู่ความชื่นชมความเป็นโรเซ่ไม่ได้หายไปแค่น้องคนนี้เขาอยู่ใกล้ๆอยู่เมืองไทยสามารถจะมาทดแทนได้อย่าคิดมาก
อ้าว
คุณพูดดีกำหมัดเลยนะ
อืม
อืม
คุณ
ก็หมด
วุฒิกำมันเลย
โอเค โอเคนะผม คลิปนี้คงได้นี่เห็นไหมเนี่ยเราก็อยู่เหมือนกันเลยไหม
พันเดียวกัน
อ่า โอเค โอเค นะแต่คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็อยากที่ลุงบอกเข้าไปอย่างที่ลุงบอกไปนะ อย่าคิดมาก
อืม
<laughs> โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้านะ
และ ไอ้นี่มันมาไหมเนี่ย
สวัสดีครับไม่รู้
นี่ดอกมันมาไหม
อ๋ออยากมาเขาเชิญมาห้าสิบบาทก็มาแล้วจน
นะครับจบนะครับ
เออครับ